วันนี้นะคะตัวอาจารย์เองอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมทุกคนรู้ว่าระหว่างความเชื่อ ที่เรามีความเชื่อเกี่ยวกับโรคที่เราเป็นกับความรู้เนี่ยมันเป็นก้อนไหนกันแน่เราจะถ่วงน้ำหนักความรู้หรือความเชื่อที่เกิดขึ้นกับโรคได้อย่างไรหลายคนนะคะที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นโรคมะโรคไตโรคหัวใจหรือโรคอื่นใดก็ตามที่มันจะต้องได้รับการดูแลในกรณีพิเศษแต่คนไข้มีความเชื่อสูงกว่าความรู้อันเนี้ยจะมีผลดีผลเสียอย่างไรอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละโรคนะแต่บางคนเนี่ยมีความรู้แต่ความเชื่อลดน้อยลงก็จะเอาความรู้เนี่ยเป็นหลัก แต่คนที่เอาความรู้เป็นหลักก็จะละเลยต่อการแพทย์ทางเลือกอื่นๆนึกออกปะเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวอาจารย์เองอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยตั้งความรู้ที่มีอยู่กับความเชื่อที่มีอยู่ให้มันสมดุลกันและก้าวไปพร้อมๆกันก้าวไปพร้อมๆกันอย่าโหลดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งระหว่างความรู้กับความเชื่อเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่มีโรคหลายๆโรคมารุมเร้าแล้วมันชนผนังแล้วยังหาทางออกไม่ได้ความเชื่อของคุณเอ้ยสมุนไพรมันได้หรือการผ่าตัดมันรุนแรงการผ่าตัดหลังอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตการกินยาอาจจะเจอสเตียรอยด์หรือส่งผลเสียต่อชีวิตคนเราเพราะฉะนั้นวันนี้คุณมีโอกาสเลือกคุณเลือกให้เหมาะสมแต่บางคนไม่มีโอกาสเลือกแล้วเพราะความรู้ที่มีในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยมัน drop ลงแล้วมันต้องไปหา วิธีการอื่นๆเช่นการผ่าตัดการสวนหัวใจการบายพาสการทาบอลลูนการล้างไตทางหน้าท้องการฟอกเลือดหรือฉายแสงเคมีบำบัดมันจบแล้วเพราะฉะนั้นความเชื่อของคุณตรงเนี้ยว่าตรงนี้มันได้ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ ปรับสมดุลระหว่างความรู้กับความเชื่อให้เหมาะสมแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอาจารย์ยังยืนยันอยู่นะคะว่าการแพทย์ไม่ใช่มีการแพทย์ เพียงอย่างเดียวเท่านั้นการแพทย์ทางเลือกอาจจะส่งผลดีกับคนไข้ก็ได้หรือการแพทย์ทางเลือกอาจจะส่งผลไม่ดีกับคนไข้ก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ปรับสมดุลให้เหมาะสมแต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้หรือคุณหมอคนใดคนหนึ่ง เขาจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ ยืนยันนะคะความรู้กับความเชื่อต้องสมดุลกันทุกอย่างจะผ่านไปด้วยสวยและเราจะไม่ละทิ้งสิ่งที่มันนอกเหนือความเชื่อและความรู้ให้มันสมดุลกันได้ค่ะก้าวไปด้วยกันกับอาจารย์อุบลค่ะ